สวัสดีครับพี่น้องอยู่กับช่อง ซอล แดนเซอร์ ลำเพลิน Official นะครับ มาแล้วครับพี่น้องบรรยากาศสดๆหน้าเวทีนะครับตอนนี้สถานที่แบบกว้างแฮงครับพี่น้อง กว้างแบบกว้าง <laughs> กว้างแบบ บรรจุคนได้เป็นแสนแต่ว่าเพิ่นหั้งแอ้มเอาหน่อยๆประมาณสองหมื่นคนนี่ล่ะ มันกว้างคักอีหลีเดะพี่น้องพู้นน่ะ แต่ว่าข้างเพิ่นแอ้มเอาส่ำนั้นข้างในก็บักกว้างแฮง โค้งหยังเกาะนี่ คาวาซากิบ่ รถน้ำมาแล้วพี่น้อง พากันมาแต่ย่างหากินข้าวเมื่อกี้ พู้นน่ะพี่น้อง ร้านค้าร้านขายก็เริ่มแบบ จับจองแล้ว อู้ไกลแรง ดีแต่มื้อนี้มันบ่แดด บ่แดดเลยล่ะ มีฝนโปรยมานิดนิดช่วงเช้า แต่ตอนนี้เซาแล้วนะฮะ หึ ส่วนเอาแนวมาตกน้ำไว้แล้วพี่น้อง แดนเซอร์เอาแนวมาตกน้ำไว้นะครับเพราะว่า รถน้ำเพิ่นบ่ได้อยู่นี่ตลอดนะครับ ก็ต้องเอาแนวมาตรงไว้ถ้าอาบ มื้อนี้ขอให้พี่น้องหมานๆทุกคนเด้อครับสี่โมงแลง อ้าวฟ้าวตรงฟ้าวตรงเพื่อจะไปดูดส้วมต่อ เพิ่นสิไปดูดส้วมต่อแล้วมื้อแลงเพิ่นก็จั่งสิเอาใส่น้ำมาให้อาบ <laughs> เว้าเล่นเด้อพี่น้อง <laughs> บ่เว้าก็บ่ได้หัวเนาะ หลังเวทีตอนนี้ เริ่มแล้วพี่น้อง โอ้ย่างอยู่เด้อพี่น้องมืออาจสิบ่นิ่งสักหน่อยนะครับ เพิ่นเอาไปต้งไว้แต่ พุ่น เจกุ้ง กางเต็นท์อัน อาจารย์นักดนตรีอยู่เทิงพุ่นพี่น้อง
เอาไปใส่อ่ะ
ฮะ พัดลมน้อยบ่
ถ้าเขาโอเคเหรอก็เด็กขับที่เนาะ เขามีสมองเขาเป็นมากเลย ต้นน้ำจอดใส่น่ะ
อยู่ข้างๆทางพุ่น หอมหาบอันนี้ฉันแหน่ หาบอันนี้ให้ฉันแหน่ อันนี้เอาน้ำก่อน โอ้ยเย็นเย็นเย็น เอาลงให้แหน่ เรียกออกแล้วบ่ โอ้ย เวทีแล้วแล้วเด้พี่น้อง ฉากก็แล้วแล้วนี่เหลือนิดเดียว ใครแน่แต่มี เอฟ ซี พอได้ลี้ได้ซนความท้อ บ่ฮู้เป็นหยัง คือพากันมาหลัง นี่พี่น้องพื้นที่แบบกว้างแรงอีหลีเด้อครับ โอ้ย คอนวอยเพิ่นก็เฮ็ดงานแบบมีความสุขแบบมันบ่แดดบ่ร้อนนะครับเฮ็ดงานแบบชิลๆเนาะแดนเซอร์ก็นอนว่าซั้นพี่น้องเพราะว่ามันมันเย็นเทิงลมเทิงอั่นปกติลานนี้เป็นมันบ่มีหม้องนอนนะครับพี่น้องเป็นลานกว้างปกติธรรมดาแต่ว่ามันบ่แดดก็เลยนอนได้อยู่คุหม้องหมู่ซั้นก็นอนอยู่ในเต็นท์กางเต็นท์อั่นนอนนะครับสิเอาอันอันนี้ไปต้มน้ำไว้ก่อนพี่น้องหาเอาถังไปต้มน้ำไว้ก่อนเพราะว่าอั่นรถน้ำเพิ่นสิไปนะครับหาเอาถังอาบน้ำก่อนครับเอาครับพี่น้องเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ซอนก็สิขอลำลาพี่น้องไว้ส่ำนี้ซะก่อนนะครับพ้อกันคลิปหน้านะครับพี่น้องเดี๋ยวซอนสิขออนุญาตพี่น้องเอาถังไปต้มน้ำไว้ก่อนเดี๋ยวรดน้ำไปก่อนสิบ่มีน้ำอาบนะครับก็ฝากพี่น้องกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ในเด้อครับพี่น้องเป็นกำลังใจทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงในเด้อครับพี่น้องฝากพี่น้องสนับสนุนช่องซอนโดยการชมไม่ข้ามโฆษณานะครับพี่น้องก็ฝากนะครับเพราะได้เป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งอ่าต่อไปเรื่อยๆนะครับฝากพี่น้องสนับสนุนฝากพี่น้องให้กำลังใจน้องแบมน้องชูใจทีมงานปลาลูกคอกน้องหลายๆคนนำเด้อครับเด้อก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอลำลาพี่น้องไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับสวัสดีครับ